มีทวิตหนึ่งที่ผมเห็นแบบตัวละครที่นิสัยแย่แต่คนยังชอบ แล้วผมก็เห็น quote หนึ่งเขาบอกว่าเลิกกับมิยามุระเมื่อไหร่ให้ห้าสิบรู้ใช่ไหมครับว่าผมกำลังพูดถึงใคร อยากจะให้ทุกคนมาแชร์ความเห็นหน่อยว่าคิดยังไงกับคุณโฮริเคียวโกะกัน
จริงๆตอนแรกอะเรามีความรู้สึกว่าโฮริเครียดในแบบของเขาอะเหมือนแบบต้องแบกอะไรหลายอย่างไว้บนบ่าแล้วก็เขาโตมาโดยที่ต้องเอาตัวรอดด้วยตัวเองให้ได้เขาจะต้องเป็นฝ่ายนำก่อนเสมอเขาอ่อนแอไม่ได้อะไรแบบนี้แต่ว่าเราเห็นความคิดเห็นหนึ่งที่น่าสนใจมากบอกว่าอาจจะจริงที่โฮริโตมาในสภาวะที่กดดันมากกว่าคนอื่นแต่มันจำเป็นไหมที่จะต้องลงกับแฟนทุกอย่างเรารู้สึกว่า Horimiya คือเรื่องที่นำเสนอความผิดพลาดของเด็กวัยรุ่นและการเรียนรู้ที่จะเติบโตไปกับสิ่งเหล่านั้นอะในระหว่างที่เนื้อเรื่องดำเนินอะเราจะเห็นว่าโฮริจะค่อยๆรู้ตัวว่าสิ่งที่ตัวเองทำอะมันมีความผิดบางอย่างอยู่แต่ว่าเขาจะไม่ได้พูดออกมาตรงๆว่าเขาผิดอะเพราะว่าเนื้อนิสัยของเขาเป็นแบบนั้นอะ
เรามองว่าเราไม่ควรที่จะให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นสนามอารมณ์ของอีกฝ่ายหนึ่ง
อืม
ถ้าอย่างในการ์ตูนอย่างเงี้ยเราจะไม่ได้รู้สึกอะไร เออมิยามุระมันไม่เป็นอะไร เพราะว่ามิยามุระมันโอเคมากแบบดีจนแบบเขาไม่รู้สึกถึงด้านแบบความรู้สึกลบที่โดนโฮริกระทำใส่ แต่ถ้าสมมติว่าในชีวิตจริงหรืออย่างที่ผมโดนมาอย่างเงี้ย ก็คือแรกๆมันไม่เป็นไรหรอก แต่ถ้าสมมุติว่าเราเยอะขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ย การที่รองรับอารมณ์ของฝ่ายหนึ่งแล้วฝ่ายหนึ่งไม่ช่วยปรับจูนเข้าหาเราเลย คือชีวิตคู่อ่ะเราควรจะแบบทั้งสองฝั่งใช่ไหมแล้วก็ปรับตัวเข้าหากัน ไม่ใช่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งปรับเข้าหาคนเดียว การที่ถ้าเราทำแบบนั้นอ่ะมันจะทำให้ฝ่ายที่ต้องปรับเข้าหา มันไม่ใช่ตัวของตัวเอง
ส่วนตัวคือไม่ defend เลย เพราะว่าตอนดูก็รู้สึกว่าไม่โอเคในการกระทำหลายๆอย่างของโฮริซึ่งเราว่ามันไม่ make sense ที่จะทำ ซึ่งไม่แปลกใจที่คนในกลุ่ม Twitter หรือหลายๆคนจะตั้งคำถามกับตัวละครนี้
บังคับให้เมียมูระแบบว่าตบตีอะไรตัวเองอะคือนี่รู้สึกแบบไม่โอเคมากๆอันนี้ไม่ไม่โอเคเหมือนกันเมียมูระเป็นคนแบบนี้แล้วทำไมต้องมาพยายามทำให้เมียมูระเป็นอีกตัวตนที่ตัวเองชอบ
ผมอ่ะผมติ่งผมติ่ง Horimiya ใช่แต่ผมไม่ได้พูดว่าให้คุณมองข้ามนิสัยนี้ผมอยากให้ทุกคนที่ตามหรือทุกคนที่มาดูหรือทุกคนที่มาฟังรายการนี้เนี่ยอยากให้ดูนิสัยการกระทำของคุณโฮริเนี่ยเป็นตัวอย่างคิดเอาว่าในชีวิตจริงเราควรทำอย่างนี้ใส่แฟนของเราหรือไม่